อันนี้เราทำมานานมากแล้วทำมาประมาณห้าสิบปีแล้วไม่ว่าจะเป็นวันที่ห้าธันวามหาราชวันที่สิบสองสิงหาวันมาฆวิสาขะอาสาฬหะไม่ว่าจะเป็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มูลนิธิร่วมกตัญญูจะนำข้าวของนำข้าวอะไรต่างๆเนี่ยมาแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ท้องสนามหลวงตลอดทุกปีเราทำมาไม่ขาดวันนี้พ่อไม่อยู่ อนาคตข้างหน้าผมไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงแต่ณปัจจุบันนี้ แม้ว่าเราจะ รักษาพระวรกายขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไว้ไม่ได้แต่เราสามารถที่จะนำ ภูมิปัญญา นำข้อสั่งสอนต่างๆขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมาปฏิบัติได้ในชีวิตของเราส่วนตัวของผมเนี่ยนะฮะรับใช้คือเราทำความดีก็เหมือนกับการเราได้รับใช้พระองค์ท่านอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปบอกอะไรมากมายแค่เรามีจิตสำนึกที่ดีอย่างผมเนี่ยครอบครัวผมเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ และพี่น้องอีกสี่คนคุณบินผมและพี่ชายและก็น้องสาว ทั้งหมด ได้รับรางวัล จากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับกับพระหัตถ์ของพระองค์ท่านเลยหกคนครอบครัวผมทุกคน รับจากพระหัตถ์ของพระองค์ท่านเป็นอะไรที่หาที่สุดไม่ได้นะครับครอบครัวผม ฉะนั้นถึงวันนี้ผมกับครอบครัวทำความดีถวายพระองค์ท่านอย่างเดียวทำความดีทำความดีโดยไม่ คำนึงถึงว่าใครจะติฉินนินทาอะไรก็แล้วแต่แน่นอนครับมีคนรักมันก็ต้องมีคนเกลียด นะครับมันอยู่ที่ใจเราจะมั่นคงหนักแน่นขนาดไหน